สวัสดีครับ ผม Boy Traveller นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาเก็บตัว Cross Dome สองเจ็ดศูนย์ นะครับ จะเก็บยังไง เก็บยากแค่ไหน เดี๋ยวมาชมกันครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บเต็นท์ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ Cross Dome สองเจ็ดศูนย์ จะเห็นได้ว่าเต็นท์ตอนนี้ผมกางไว้ประมาณ สามถึง สามคืน สี่วันละ เพื่อทดสอบแรงลม เพราะว่าลมช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ การที่จะกันลมได้ดีก็คือต้องขึงเชือกทุกจุด ตอกสมอลงพื้นทุกจุดนะครับ สายเต็นท์รั้งเต็นท์ยิ่งยาวยิ่งดี เพราะว่าจะได้ถ่ายแรงแรงลมที่มากระทบกับเต็นท์นะครับ ถ่ายมาสู่ที่เชือกครับ มันจะช่วยให้แอบสอบแรง แล้วก็ถ่ายแรงจากแรงลมลงมาสู่ที่เชือกแล้วลงสู่ที่สมอบกได้ดีขึ้นนะครับ สายควรจะยาวให้สุดสายเลยนะครับ อันนี้จะช่วยได้มาก จุดยึดทุกจุดที่ที่เกี่ยวข้องกับสายเต็นท์นะครับ ควรจะรั้งไว้ให้ครบทุกจุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การปิดหน้าเต็นท์นะครับ ถ้าเจอลมแรงๆหรือว่าฝนแรงๆครับ การปิดหน้าเต็นท์หรือว่าการปิดทุกสิ่งทุกทุกมุมทุกประตูทุกหน้าต่างของเต็นท์นะครับ จะช่วยให้รักษาโครงสร้างของเต็นท์ได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเจอลมแรงๆไม่ควรที่จะเปิดหน้าเต็นท์สู้ ยิ่งกลางเสา terrace ด้วย อันนี้ยิ่งยิ่งอ่ายิ่งต้านลมกันใหญ่นะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือต้องปิดทุกจุดนะครับของเสา โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บทีละอย่างเลยนะครับ โอเค พอดี ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเอาชุดครับ
อันนี้โอเคใช่ไหม
โอเคครับ
มาลองลมบ้างครับ
ครับ ใช่ครับ
เพิ่งไปครั้งเดียวเองเพิ่งจะเอาไปวันนั้นอ่ะ
อ๋อครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็จะเริ่มเก็บกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเก็บแบบฉบับย่อนะครับ สมมุติว่าเราจะไปกางเต็นท์คืนนี้นอนนี้ คืนพรุ่งนี้จะนอนอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวจะเก็บแบบย่อนะครับ ทำให้การเก็บเต็นท์ได้เร็วขึ้น โอเค ก่อนอื่นนะครับ เก็บสมอทุกจุด ครับ เริ่มที่มีเชือกก่อนนะครับ ก็เก็บสมอ ค้อนนะครับ เป็นอีกหนึ่ง ปัจจัยที่สำคัญนะครับ ควรจะต้องมีด้วย ในกรณีที่ ระหว่างเก็บนะครับลมเราก็สามารถที่จะ เอาสมอ สมอหลักทั้งสี่จุดของเต็นท์ออกได้นะครับ แต่ถ้ามีลมแรงๆในระหว่างการเก็บเต็นท์สมอหลักทั้งสี่จุดก็คือ อ่าทั้งสี่จุดของของมุมเต็นท์ครับ ไม่ควรที่จะเอาออกนะครับ เพราะว่าจะทำให้เต็นท์นี่ปลิว โอเคครับ หลังจากที่ เอาสมอรอบเต็นท์ออกแล้วนะครับ ก็ถัดไป เราก็มาคลาย เชือกที่อยู่ด้านในครับ ที่เรามัดไว้ ทุกจุดนะครับ เราต้องอ่าเราต้อง ตอนกางเต็นท์ก็ต้องผูกให้แน่นด้วยนะครับ เพราะว่า จะช่วยทำให้เต็นท์แข็งแรงขึ้น ครับ คลายเชือกทุกจุดเลยนะครับ ไหนๆก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ ก็ คลายเป๊กทุกจุด ขอเกี่ยวทุกจุดด้วยเช่นกันครับ คลายไว้รอเลยครับ โอเค ประตูนะครับ ประตูมุ้งควรจะเปิดให้ระบายลมเวลาเก็บนะครับ มันจะได้ไม่ ไม่พองลม เปิดประตูนะ เปิดประตูมุ้งไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ปิดให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้เช่นเดียวกันครับ หลังจากคลายด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เก็บให้เรียบร้อย เชือกก็เอาไว้อย่างนี้ได้นะครับ ก็มาเก็บด้านหลังนะครับ เพราะว่าเรามีการมัดที่เสาทั้งสี่จุดนะครับ ไป แล้วก็ปิดซิป โอเค อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือวันนี้จะมาสาธิตวิธีการเก็บแบบรวดเร็วนะครับ แบบย่อ เพื่อที่จะได้เดินทางต่อไปยังจุดหมายที่ใหม่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือ ย่อเสาลงนะครับ เห็นได้ว่าสมอทั้งสี่จุดนะครับ สมอหลักทั้งสี่จุดที่ผมบอกนะครับ ก็ยังตอกไว้อยู่นะครับ ต่อไปก็คือเราก็มาย่อเสาลงนะครับ ก็คือถอด ถอดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆย่อลงนะครับ ว่าเต็นท์ค่อยๆที่จะ ย่อลงแล้วนะครับ โอเค โอเคครับ แต่ขอเกี่ยวด้านหลังก็เช่นกันครับ ออกมาครับ เหลือ สองจุดสุดท้าย โอเค ครับ ปลดออก โอเคครับ ตอนนี้เต็นท์เราก็ แนบลงกับพื้นแล้วนะครับ โอเค สเต็ปถัดไปนะครับ ก็คือ ไล่เก็บเสาทั้งสามจุดนะครับ โอเค ได้เสาหนึ่งชุดแล้วนะครับ พักไว้ก่อนครับ เอามาไว้ใกล้ๆกัน ครับ วิธีการเก็บเสาของผมนะครับ ก็คือจะเก็บคู่กันอย่างนี้ครับ มันจะได้ จะได้ประหยัดพื้นที่ครับ โอเคครับ โอเค เก็บเสาเสร็จสองเส้นแล้วนะครับ พักใส่ถุงก่อนนะครับ เสาเส้นถัดไปครับ เสาเส้น เสาหน้าเต็นท์เส้นที่สาม โอเคครับ เสาเส้นที่สามเก็บเรียบร้อยนะครับ ใส่ถุงให้เรียบร้อย พักไว้ก่อนนะครับ ต่อไป เมื่อเราย่อเต็นท์ลงแล้ว สมอทั้งสี่จุดนะครับ เราก็สามารถที่จะถอดออกได้ละ เพราะว่าถึงโดนลมปลิวยังไงยังไงก็ ไม่ปลิวแล้วนะครับ เพราะว่าเราย่อเต็นท์ลงเรียบร้อยละ ค่อยๆเก็บทั้งสี่จุดนะ ก็สายเต็นท์นะครับ ผมก็ โยนโยนไว้ในเต็นท์เท่านั้นนะครับ โยนลักษณะนี้ได้เลยครับ จะได้ พยายามโยนให้แยกชิ้นต่อชิ้นนะครับ ไม่ให้มันพันกัน โอเค เสานี้ สมอนี้ ต้องใช้ตัวช่วยครับ โอเค เรียบร้อย เก็บสมอครบทุกบกทุกจุดแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการพับเก็บนะครับ ครึ่งต่อครึ่ง ครับ อันนี้ผมจะเก็บแบบย่อครับ ก็คือพับรวมกันไปเลย เพราะว่า เราจะไปกาง อีกที่หนึ่ง ครับ ข้อดีของการมีกาวชีตจะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ พื้นมันจะเปียกมันจะสกปรกแค่ไหน ถ้าเรามีกาวชีตเต็นท์ของเราก็จะไม่เปื้อนเลยนะครับ พับครึ่ง ครับ เชือกก็โยนไว้ด้านในเลยนะครับ พับครึ่ง ถึงเต็นท์เราจะมีน้ำค้างติดไฟชีตยังไงครับ มันก็จะยิงอยู่ด้านในนะครับ ไป พับครึ่งอีกรอบครับ นี่ผมเก็บคนเดียวเลยนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการพับ ครึ่งด้านบน มาไว้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งด้านล่างมาไว้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ลักษณะแบบนี้ อืม มีเพื่อนมาเยือน จิ้งจก ครับ แล้วเราก็ พับลักษณะอย่างนี้ เราเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยละ ต่อไปก็จะเป็นการม้วนนะครับ สมอบกอยู่นี่ เก็บเข้าไป เสาหน้าเต็นท์อยู่นี่ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการม้วนเก็บ กาวชีทจะอยู่นี่นะครับ ต่อไปเป็นการม้วนนะครับ เห็นเลยว่าถ้าเราเก็บอย่างนี้ครับ ความยาวของเต็นท์ก็จะอยู่ในรัศมีที่เราพอจะม้วน ม้วนเต็นท์ได้ครับ แต่เนื่องจากการเก็บสองชั้นเข้าไปด้วยกันอย่างนี้ครับ จะทำให้การม้วนเนี่ยยากหน่อย แต่เราก็ยังสามารถม้วนได้ครับ ม้วนก็คือเราจะพับจากด้านด้านปลายนะครับ เข้าไปหาศูนย์กลาง ศูนย์กลางก็คือจุดหมุนจุดจุดจุดโค้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยไล่ลม แต่ถ้าเราพับสวนทางกันเอาด้านปลายเปิดเงี้ย ม้วนไปปุ๊บปลายมันจะเปิด ทีเนี้ยมันจะเก็บเก็บได้ยากละครับ ค่อยๆม้วนครับครับโอเค ม้วน อ่า เราก็จะได้ขนาดที่เหมาะสมแล้วครับ ต่อไปสายรัดนะครับ ที่มีอยู่สองเส้นนะครับ เอามาใช้รัดเลยครับ แล้วก็ดึงให้แน่นเลยนะ โอเค จุดที่หนึ่งเรียบร้อย ต่อไปจุดที่สองนะครับโอเค ได้เต็นท์ตามขนาดของถุงแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ากิจกรรมทุกอย่างของผมนะครับ จะทำบนผ้าปูพื้นทั้งหมดเลยครับ จะถ้าถ้าทำลักษณะอย่างนี้ก็คือเต็นท์เราจะไม่ได้รับความสกปรกจากพื้นดินนะครับ ต่อไปก็เป็นการเก็บเข้าเต็นท์ครับ ก็ค่อยๆเก็บนะครับ ค่อยๆพับลงไป โอเค จังหวะนี้ต้องใจเย็นหน่อยนะครับ ค่อยๆลูดไป มันเก็บได้อยู่แล้วครับ ถ้าทำตามขั้นตอนที่ผมบอกครับ ไปก็เสร็จเรียบร้อยละ โอเค ไม่ลืมอะไรครับ อืม โอเคครับ เราก็จะได้ เต็นท์ Cross Dome ที่เก็บ เรียบร้อย ต่อไปเป็นการเก็บ ชิ้นสุดท้ายนะครับ ผ้าปูพื้น อย่าลืมว่าด้านล่างของเรานะครับ เปียก ส่วนใหญ่ถ้ากลางที่น้ำค้างแรงๆหรือว่าฝนตกด้านล่างจะเปียกนะครับ เราจะเก็บยังไงไม่ให้เสื้อผ้าของเราเปื้อน เก็บตามนี้เลยครับ ยก เส้นกลาง นะครับ รูดมาเลยครับ เพราะฉะนั้นด้านที่เปียกจะอยู่ด้านในละ ไม่เกี่ยวกับเราละ ครับ รูดมาเลยครับ ตรงกลาง อ่า มีลมหน่อย ดีครับ ใช้ลมช่วย พยายามจับตรงกลางให้ได้ครับ ขยับมาจับที่ปลายให้ได้ โอเค ผมจับปลายทั้งสองได้แล้วนะครับ แล้วก็มารวมกัน แล้วก็พยายามหาจุดปลาย พอรวมกันแล้ว ก็ จับจุดปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ โดยการรวมกันแล้ว มันก็จะเหลือครึ่งหนึ่งละ อ่า เหลือครึ่งหนึ่งแล้วครับ เรื่อยๆครับ พับทีละครึ่ง ทีละครึ่งไปครับ ลักษณะแบบนี้ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ต่อไปก็ครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งหนึ่งอีก ครึ่งหนึ่งยังไม่พอ ครึ่งอีก โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ถ้าเก็บลักษณะอย่างนี้เสื้อผ้าเราก็จะไม่เปื้อน ครับ กาวชีทก็จะเข้ารูป ลงตามแบบนะครับ โอเค พับเก็บนะครับ ทีละครึ่ง ครึ่ง เรียบร้อยละ ได้กาวชีท ครับ ตอนนี้เราจะพับเก็บเข้าข้างใน ผมก็จะม้วนหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเอาเข้าถุงได้ง่ายๆ โอเค เข้าถุงแล้วนะครับ ก็ค่อยๆลูดเก็บ โอเค ตามนี้เลยครับ Cross Dome สองเจ็ดศูนย์ วิธีการเก็บแบบ เร่งด่วนเพื่อที่จะออกทริปถัดไปนะครับ แต่วิธีนี้ผมไม่แนะนำสำหรับการเก็บถาวรเก็บ ค้างเดือนนะครับ เพราะจะทำให้ ผ้าทั้งสองชิ้นตอนนี้มันยังแนบสนิทกันอยู่ มันจะไม่มีระบาย อา อากาศที่จะระบายความชื้นออกได้ ควรจะเก็บแยกชิ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้ว เวลาการเก็บ ในเวลานานที่เราไม่ได้ออกทริปนะครับ รบกวน คลายซิปออก ให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วเปิดไว้ ให้อากาศด้านในครับระบายออกมาได้บ้าง เพราะว่าเต็นท์ก็เหมือนเสื้อผ้านะครับ ถ้าเก็บในที่อับมันก็จะอับ ยิ่งเต็นท์ที่ได้รับความชื้นนะครับ ถ้าได้ไม่มีการระบายอากาศหรือว่าไม่ตากให้แห้งก่อนหน้านี้มันจะทำให้เกิดเชื้อราเกิดขึ้นได้ ครับ ควรจะตากให้แห้ง แล้วเวลาเก็บ ก็ควรจะเปิด เพื่อระบายอากาศลักษณะอย่างนี้บ้างนะครับ แล้วค่อยเก็บ นานๆ สองเดือน สามเดือนก็ว่ากันไปนะครับ โอเคครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากครับ